ได้แล้วทุกคน มันมันหวานทุกคน หวาน จะเอาห้าร้อยกรัม อ่ะ มันได้เท่าไหร่ เดี๋ยว ห้าสี่แปดโอเคนะ นึ่งให้สุก
ไปครับทุกคนสวัสดีตอนเช้า
โอ้เช้าเลยเนาะ
อือฮึ
สิบโมงเช้าตอนถ่ายคลิปนี้เนาะ
ครับ อือฮึ
อาจจะไปลงบ่ายๆเนาะจ้ะทุกคนจ๋า
วันนี้บักยองมาทำอะไร
โอเค วันนี้บักหยองสิมาเฮ็ดขนมไทย
ขนม ไข่ลูกกระตา
ขนมไทยไข่นกกระทา
ขนมไทยไข่นกกระทา
เออ
ครับเรา โอเค
นี่ยังไงเอ้า
มีมันหวาน
มันหวานนึ่งแล้ว
นึ่งแล้ว นึ่งแล้วห้าร้อยกรัม
โอเค
มีแป้งมัน สองร้อยกรัม มีแป้งสาลี ห้าสิบกรัม มีน้ำตาล หนึ่งร้อยหกสิบกรัม มีกะทิ เก้าสิบกรัม มีเกลือ one teaspoon มีผงฟู one teaspoon
นะ คิดว่าจะเป็นไข่นกกระทาไหม
คิดว่าครับ
คิดว่าเหรอ
แต่วันนี้ไม่มีมันม่วง
ไม่มีมันม่วง
แต่ว่าไม่เป็นไรใช้อันนี้ได้
เออ มันม่วงเออ
อือฮึ
ได้มันหวานก็เอามันหวานแล้วกัน
อือฮึโอเคตอนนี้ทำ
เชฟล้างมือยัง
ครับ
เชฟ
ครับ
ล้างมือยัง
อือฮึ
<laughs>
วันนี้ตอนนี้ทำมันบด
โอ้ทำมันบด <laughs> เออ
อือฮึเดี๋ยวทุกคน
เดี๋ยวแม่จับให้ นวดไป
อือฮึ
โอ้นวด
ดูทำอย่างนี้ได้ ตอนตอนนี้มือสกปรกต้องมีผู้ช่วยบักอือ
บักอึ
อือฮึ
บักอึเป็นคนซอยอ่าเทแป้งแป้งมันลงไป
ครับ แป้งมัน
เอานวดเลย ค่อยๆนวดลูก แป้งมันจะไอ้นี่อืม อืม
รอก่อน
เขาใส่พร้อมกันเลยจริงๆนะ
โอเคใส่เลย
น้ำตาล ผงฟู เกลือ อ้าวเกลือไม่ออก
โอเค
นวดไปเรื่อยๆ
ครับ ช่วยแม่ทำขนมไทย
ช่วยแม่ทำขนมไทย
ครับ
ดูว่ามันจะเป็นหรือเปล่า
อือฮึ
ลองผิดลง
มันจะเป็นเพราะว่าผมทำ
มันจะเป็นเพราะว่าผมทำเออ
อือฮึ ต้องเอาแป้งแป้งขึ้น
โอเคด่ะเชื่อเชื่อใจเชฟแล้วกัน
อือฮึ
อืม สตุลแล้วพอได้
ครับ
อืม แม่จับอันนี้ให้มันเลื่อน
อือฮึ ดูทุกคน
อืมเอาแป้งขึ้นมาเยอะๆแป้งให้หมด
ครับ
แป้งเอ่อมันหวานในเพิ่นค่อนข้างเหลวอะจ้ะทุกคน
อือฮึ
อืม
เอาแป้งทุกอย่าง
อืม
เอาให้หมด
ต้องเอาให้หมด จะใส่กะทิลงไปนิดนึงจ้ะ
นวด
นวดต่อ โอเคเราได้แป้งประมาณนี้จ้ะทุกคน
ตอนนี้ปั้นทุกคน
อันนี้ค่อยใส่กะทิบ่หมดเด้อจ้ะทุกคนเก้าสิบกรัมค่อยใส่บ่หมดจ้ะนั่นแหละใส่ทีละนิดทีละนิดเพราะว่าเพิ่นสิเหลวมากอะจ้ะ ปั่นเป็นก้อนๆให้ลูกเท่ากันนะลูก
ไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องเล็ก
ใช่พอดีพอดี
ต้องพอดีพอดี
ปั้นให้กลมๆนะครับแมท ปั้นให้กลมๆแน่นๆนะครับ ช่วย
อันนี้
ล้างมือยังครับ
ล้างมือแล้วครับ
เล็กไปครับ
เล็กไปครับ
แมท
นี่
อืม อืม ได้กลมๆนะครับลูกโอ้อย่างนั้นนะครับได้กลมๆเล็กใหญ่ไปครับลูก ใหญ่ไปครับเอาออกอีกครับ
อย่างนี้ครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ทำไปครับ
ทำไปครับ
ช่วยปั้นเดี๋ยวเรา
เราก็ได้เกียง
เล็กครับใหญ่ไปครับลูก
ใหญ่ไปครับ
เอาปั้นไปเรื่อยๆนะ ช่วยหน่อย นู่นน่ะเด็กเด็กปั้นไข่ไข่นกกระทา นี่ <laughs> ให้ช่วย อันนี้ปั้นในก้อนแล้วจ้ะ ตั้งน้ำมันกระทะห่อนละ เอาลงไปเบิ้งเป็นจะได ไปสิใส่ไฟกลางก่อน ค่อยเอาไปเทื่อละอันก่อนจ้ะ
โอ้แล้วมาก
คิดว่าเป็นว่าพี่น้อง ใช้สิบแปดได้นะลูก เดี๋ยวก่อน ข่อยมีแต่กระตะเก่งแบบนี้จ้ะทุกคนนั่นละเดี๋ยวให้เพิ่นเซ็ตโตเดี๋ยวก็ ค่อยนวดไปเรื่อยๆจ้ะ ลูกใหญ่ลูกน้อย <laughs> ตาม
ตามที่ชอบ
ตามชอบ เด็กปั้นนั่งปั้นอยู่ตรงนู้น <laughs> ค่อยนวดไปเรื่อยๆจ้ะ ข่อยก็ครึ่งๆไปจังซี่จ้ะครึ่งๆไปจังซี่ ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดพากันเฮ็ดแบบนี้ข่อยก็เฮ็ดตามเพิ่นดอกจ้ะ <laughs> ข่อยบ่ถนัดอาหารของหวานนะจ๊ะทุกคน เฮ็ดได้อยู่แต่ก็อาจสิบ่ได้แซ่บหลายจังซี้นะ คือสิเป็นอยู่เนาะเล็ก
ครับ มัน
เขียบมาเบิ่งเบิ่งบักเขียบ ลูกสวยๆผู้แล้วงานเพิ่นบ่ทันได้แล้ว คิดว่าได้ยัง
คิดว่าครับ
หรือเอาอีกนิดนึงให้กรอบหรือยังไง เดี๋ยวเอาอีกนิดนึงครับ คิดว่าได้แล้วทุกคน
อือฮึ ตะเกาออก
อืม ดู นะ ตักขึ้นจ้ะ แมทเอามาแม่ลงเลยเร็ว เอาเอาที่แมท แมทปั้นนะเอามาอีกลูก โอ้โหประมาณนี้ค่ะทุกคน <laughs> เป็นตาได้อยู่จ้ะ อือหือ เป็นจะไดล่ะ
ไม่น่ากินสิ
มันน่ากินอีหลีบ่
ดูทุกคน
โอ้มันไม่ยุบตัวนะเล็ก
อืม Ja, må det ikke gå ned bra.
เออมันไม่มันไม่มันไม่ไอ้นี่ยุบตัวเลยอ่ะดีมากเอาเอามืออย่ามืออย่าไอ้นี่ลูก ทำไป อืม มืออย่าวางมันครับอืม อืมนวดเบาๆอืมโอ้เก่งเลย หนุ่มๆทำขนมไข่นกกระทา <laughs> เก่งมาก
อือฮึ
ได้แล้วเนาะ
ครับ
อืมได้แล้วเราก็ ตักขึ้น
ตักขึ้นนะ
อืมสีสวยเลย อืมสีสวยมาก ดู <laughs> สีสวยแล้วไม่ยุบตัวด้วยอ่ะทุกคนดีมากเลย ได้แล้วทุกคน โอ้ยทุกคน ไข่นกกระทาโอ้ย
อือฮึ
อันนี้ค่ะ เอาลองซิมเบิ้งลองซิมให้แม่เบิ้งโอ้ยปวดเข่า
จ้านี่บ่
เออลองซิมเบิ้งเบิ้ง
อืม
อืมถ้ามันแสบบ่
ฮ้อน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 
หอนแม่นบ่ ฉีกออกมาโอ้ยแบบนี้จ้ะทุกคน
อืม
หนุ่มๆเลยแต่ฮ้อนฮ้อน <laughs> เฮ็ดใหม่ๆเลย
อืม
<laughs> อร่อยมาก นุ่ม
งงเวอร์ แล้วก็กรอบ
กรอบ อืม เป็นไงบะเขียว
ครับ
ใหญ่ๆดี อืม
ฮ้อนแซ่บ
ฮ้อนแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีเนาะ
อือฮึ
อืม อันนี้คำนี้
Jag tror ni är bäst att göra dem.
อืม งวดนี้แซ่บอยู่เนาะแซ่บมาก
อือฮึ
<laughs> ต้องเป่า ต้องเป่าปากกันเลยทีเดียว
อือฮึ
หยองมักบ่หยอง นวดเอง ตวงแป้งเอง อืม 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 <laughs> ถูกใจนะแม่ อืมแต่ว่าร้อนไปหน่อย อืม
มันแซ่บกับความ
อืม แซ่บกว่ากิน กับพาหนุ่มๆเฮ็ดขนมนั่นแหละจ้ะทุกคนจ๋ากะ กะซื้อมันมันหวานมาไว้ตั้งแต่วันเสาร์จ้ะกะหาฤกษ์บ่ได้เฮ็ดตั้งโดนเติบแล้วจ้ะนั่นล่ะก็เลยว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหาซื้อแป้งไปหาหยังกะเดี๋ยวสิเฮ็ดกินจังซั่นนะก็เลยได้กินจ้ะทุกคน
อือฮึ
ก็อร่อยดีเนาะ
อร่อยดี
อืม
อือฮึ
เอาอีกหนึ่งทุกคน
อันนี้อันนี้อร่อย แล้วก็ไม่ได้ไม่แบบ ตอน Det går ned.
มันไม่ยุบตัว
มันไม่ยุบ
อืม
ตัว
โอเคจ้ะทุกคนกะทดลองเฮ็ดเนาะจ้ะไข่นกกระทา กับพ่อได้อยู่กะแสบอยู่จ้ะทุกคนจ๋ากรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะทุกคนจ๋าหั่นละ
ครับ
กะหนุ่มๆได้ทดลองฝีมือเจ้าของคนนี้ปั่นคนนี้ผสมผสมแป้งอะนะทุกคนเออเสียได้ยินเสียงฝ่าห้องบ่ทุกคน ฝนสิตกอย่างคักเลยจ้ะ โอ้โหทุกคนฝนตกอย่างแรงเลยจ้า นู่น เสียงกระหึ่มมาตกแล้วจ้าทุกคนโอ้โห นี่ชุ่มชื้นอีกแล้วปีนี้ฝนดีมาก ฝนดีมากทุกคน ไม่ได้ไปไหนนะวันนี้ฝนตกจ้า พาสองหนุ่มอยู่บ้าน <laughs> ล่ะ